สวัสดีพี่น้องนักตกปลาที่รักทุกท่านครับ ถ้าเรายังตกแบบเดิมๆผลลัพธ์ก็คือเหมือนเดิมครับ หลายคนตกปลามานาน แต่ยังไม่เข้าใจว่าทำไมปลาไม่กินเหยื่อเราเหมือนคนอื่น ทั้งที่ใช้อุปกรณ์เหมือนกันทุกอย่างคำตอบนั้นอยู่ที่การตั้งทุ่นนี่แหละครับ เพราะการตั้งทุ่นที่ถูกต้องไม่ได้มีแค่แบบเดียว มีถึง 4 รูปแบบหลักๆ ที่นักตกปลาชิงหลิวทั่วโลกใช้กัน และแต่ละแบบมีเหตุผลมีหลักคิด และเหมาะกับสถานการณ์ที่ต่างกัน ก่อนจะลงลึกเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ทุ่นไม่ใช่สิ่งที่ช่วยให้เห็นการกินเหยื่อเท่านั้น แต่มันคือหัวใจของระบบการตกปลา ตั้งทุ่นดี เท่ากับปลากินเห็นชัด ตั้งทุ่นผิดเท่ากับปลากินเราไม่รู้ วันนี้หมอนหมิ่นจะพาพี่น้องไปเข้าใจภาพรวม 4 รูปแบบการตั้งทุ่นว่าแต่ละแบบต่างกันยังไง และเหมาะกับสถานการณ์แบบไหนบ้าง เริ่มจากแบบแรก ไม้ตาย ตะกั่วแตะพื้นเต็มๆ สายหน้าชิ่งหน้าตาเบ็ดนอนราบกับดิน เหมาะกับบ่อที่ปลาหากินหน้าดินเป็นหลัก ต่อมาลำดับที่ 2 บาลานซ์แตะคือเทคนิคที่นักตกปลาชิงหลิวส่วนใหญ่นิยมใช้ ชุดสายตะกั่วลูกหมุนจะลอยอยู่กลางน้ำ ส่วนตาเบ็ดจะแตะพื้นเพียงเบาๆ หรือเหมือนแทบจะไม่แตะเลย บาลานซ์ที่ดีเวลาปลาดูดเหยื่อ จะไม่หลอกขยับจริง เหมาะกับงานปลากินเบา ปลาระแวง แบบที่ 3 บาลานซ์ลอยกลางน้ำ ชุดสายตะกั่วลูกหมุน ตาเบ็ด ทั้งหมดจะลอยอยู่กลางน้ำ เหมาะกับบ่อที่ปลาหากินกลางระดับน้ำ สุดท้ายแบบที่ 4 ตกผิวน้ำหรือเรียกว่าตกลอย ชุดสายทั้งหมดตะกั่วลูกหมุนตาเบ็ดจะลอยอยู่บริเวณผิวน้ำ เหมาะกับปลาที่หากินผิวน้ำเช่น ยี่สกปลาตะเพียน เป็นต้น ตั้งตกทั้ง 4 แบบนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ต้องสังเกตปลากับสภาพน้ำในแต่ละบ่อ แต่ที่สำคัญนะครับ การตั้งตกระหว่างไม้ตายกับบาลานซ์ยังมีเทคนิคขั้นสูง ที่นักตกปลามากประสบการณ์มักใช้ แก้เกมเวลากินเบาหรือปลากินระแวงมากๆ หรือด้วยเหตุผลบางประการ ในวันนี้เรารู้แล้วว่าการตั้งทุ่นแต่ละแบบ มีบทบาทและสถานการณ์ที่เหมาะสมแตกต่างกันออกไป ในคลิปหน้าหมอนหมิ่นจะพาไปรู้จักเทคนิคนี้ แบบเจาะลึกรับรองว่าพอเข้าใจแล้ว พวกเราจะมองทุ่นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ท้ายนี้ ฝากพี่น้องนักตกปลาที่รักทุกท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอนหมิ่นด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ